สวัสดีทุกคนนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวมาทดสอบเกม FreeFire แพชใหม่ล่าสุดในปี 2021 บน Galaxy S7 Edge เดี๋ยวมาดูกันว่าปรับสุดของ Exynos 8890 นะครับ มันจะยังไหวหรือเปล่า คือ CPU มันตัวเนี้ยมันเปิดตัวมาประมาณ 4 ปี แต่ว่าหน้าจอหรือราคาตอนนี้ถือว่าถูกค่อนข้างถูกลงมามากนะครับ คือราคาเปิดตัว 26,000 นะครับ ตอนนี้หาซื้อได้ 2,500 หน้าจอแบบสวยมากนะครับ เป็นหน้าจอ 5.5 Super Amoled นะครับ เป็นหน้าจอ WQHD นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวมาดูการตั้งค่าของเกม FreeFire นะครับ ปี 2021 เนี่ย ตั้งค่าเปิดราบลื่นนะครับ เปิดมาตรฐานแล้วก็ปรับขั้นสูงนะครับ เปิดโหมด frame rate สูงได้นะครับ เปิดเงา เปิด Shadow หรือฟิลเตอร์ได้ถึง Ocean นะครับ เรียกว่าปรับสุดได้นะครับ คือตัวนี้มันเป็นรุ่นท็อปหรือมือถือเรือธงของ Samsung เมื่อปี 2016 อ่ะ เป็นรุ่นยอดฮิตเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ คือมันเปิดตัวมานานก็จริงนะครับ แต่มันก็ยังพอเล่นเกมได้นะครับ แต่ส่วนมากผมไม่แนะนำให้เอามาปรับสุดนะ FreeFire ใครที่จะซื้อมามือสองนะครับ เพราะมันไม่ไหวนะครับ CPU มันเก่านะครับ ล็อบบี้ตรงนี้ก็มีอาการกระตุกประมาณหนึ่งนะครับ กระตุกนิดๆนะครับผม คือถ้าเล่นนานๆเครื่องร้อนอ่ะ บอกเลยกระตุกแล้วก็แหลกค่อนข้างประมาณหนึ่งนะครับ แต่ก็พอเล่นได้นะทุกคน พอเล่นได้อยู่นะ คือหน้าจอแบบโคตรสวยเลย ภาพโคตรสวยอ่ะ ภาพกราฟิกนะครับ แล้วก็ผมเปิด Ocean ด้วยนะครับ ฟิลเตอร์ ภาพยิ่งสวยเข้าไปใหญ่นะครับ แผนที่ใหม่นะครับ คนเยอะมากเลย ช่วงนี้ก็ช่วงโควิดนะครับผมก็ฝาก อย่าลืมใส่แมสกันด้วยนะครับ คือผมเองก็ออกไปข้างนอกไปหาซื้อมือถือเนี่ยผมก็ใส่แมสพกเจลล้างมือไปตลอดนะทุกคน การทัชสกรีนยังลื่นไหลอยู่นะครับสำหรับเครื่องนี้นะครับผมหน้าจอนี่สีแบบค่อนข้างสีสดสีสวยมาก แต่ว่าหน้าจอผมมันจะโดนไฟสตูดิโอประมาณหนึ่งนะครับ สีมันก็เลยอาจจะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็กล้องผมถ่ายไม่สวยด้วยนะ เครื่องที่ผมซื้อมาก็มีตำหนินะครับ มีหน้าจอ burn นะครับ แล้วก็รอยตัวเครื่องนะครับ นิดๆหน่อยๆบนปุ่ม home นะครับ รอยจอ burn ก็ burn ไม่มากนะครับ แต่ว่าการใช้งานก็ปกตินะครับ คือราคา 2,500 นะครับ ซื้อมาใน Facebook นะครับผม คือราคาปกติที่สภาพดีๆก็ประมาณ 3,000 ถึง 3,900 นะครับ ใน Facebook Market นะครับ เผื่อเพื่อนๆน้องๆสนใจเอามาใช้งานทั่วไปนะครับ ดูหนังอาจจะคุ้มกว่านะครับ ภาพมันสวยดี เครื่องมันดูหรูหราดูพรีเมียมประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเทียบกับรุ่นใหม่ๆที่ออกมา มันก็ต้องพิจารณากันหลายๆอย่างเลยนะครับ อย่างกล้องอย่างดีไซน์ แล้วก็มือหนึ่งเนี้ย เครื่องใหม่ ถ้าตัวนี้เครื่องใหม่เลยมันค่อนข้างแพงนะครับ น่าจะ 5-6 พันบาทขึ้นนะครับ นี่ โอ้โห ยืนนิ่ง โอเคนะครับผม ตอนนี้ก็ลงมาที่หอนาฬิกานะครับผม ซูมสโคปก็โอเคนะครับ ไม่ได้กระตุกอะไรนะครับ ก็พอเล่นได้อยู่ปรับสุดประมาณนี้นะครับ แต่ก็ไม่แนะนำนะเพื่อนๆ การเลื่อนมุมมองก็ถือว่าโอเคนะครับ มีหน่วงๆหน่อยๆนะครับ ตัวเครื่องนี้มันรองรับ 3G 4G นะครับ ก็ใช้งานปกตินะ แต่ผมไม่ค่อยได้ใช้ Wi-Fi นะผมไม่ได้ใช้ซิมนะครับ เพราะมันเน็ตมันไม่ค่อยเสถียรนะครับ ถ้าใช้ซิมเน็ตมันจะไม่ค่อยเสถียร ถ้าเอามาเล่นเกม test เกมให้ดูนะครับ ก็เลยรับสัญญาณ Wi-Fi แทนนะครับ รองรับ Wi-Fi 5 GHz ด้วยนะครับ มือถือ 2-3 พันของ Samsung เปิดตัวมาใหม่เล่นเกมไม่ได้เลยนะครับ โคตรกระตุกเลย ตัวนี้ใช้งานมาตั้ง 4 ปียังเล่นเกมได้นะครับ แล้วก็จอแบบโคตรเทพนะครับ แต่ว่าก็แนะนำให้ไปลองเล่นนะ ใครที่จะซื้อมือสองนะครับ ไปลองเล่นเครื่องดูก่อนนะครับ บางเครื่องมันใช้งานมันหนักหรือมีปัญหาเยอะเนี่ย แล้วเอาเราซื้อต่อมามือสองมันอาจจะใช้งานไม่ค่อยดีนะครับ เพราะปัญหามันก็เยอะอยู่นะครับกับรุ่นนี้ ก็อย่างเช่นเครื่องที่ผมได้มาก็มีหน้าจอเบิร์นประมาณหนึ่งนะครับ แต่มันก็ไม่ได้แต่ผมเองก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเรื่องหน้าจอเบิร์นนะครับ มันเป็นหน้าจอสีแดงๆอ่ะ แล้วก็มีรอยไอคอนอะไรเงี้ย นะครับ หน้าจอมัน burn ส่วนมากของจอ AMOLED นะครับ มันก็จะมีปัญหาเรื่องหน้าจอ burn นะ เป็นหลายรุ่นเลยนะครับ ยี่ห้ออื่นก็เป็น ก็ภาพกราฟิกก็สวยๆประมาณนี้นะเพื่อนๆนะครับ นี่เห็นเงาเห็นเงานะครับ เปิด Shadow ได้นะครับ โหมด frame rate สูงนะครับผม สกรีนปืนก็เห็นหมดนะครับ ก็มีหน่วงๆหน่อยๆนะครับเพื่อนๆนะครับ มีหน่วงๆหน่อยๆนะครับ ตั้ง ice wall หรือซูม scope นะครับ สงสัยหลับใน โอเคเรียบร้อยเป็น2คิวนะครับผม ก็พอเล่นได้ประมาณนี้นะครับ ปรับสุด ผมนึกว่าคนยิงมาบ้านหลังกลาง ที่ไหนได้อยู่ฝั่งขวานะครับ ก็โอเคนะครับผมวันนี้มาทดสอบเล่นเกมหรือมาลองเล่นให้ดูนะครับคือผมไป test เกม PUBG หรือเกมสเปคสูงๆแล้วนะครับ แต่ผมก็ไม่ค่อยอยากแนะนำนะครับเกมสเปคสูงๆเพราะว่าตัวนี้มัน CPU เก่านะครับ เล่นพวก ROV FreeFire อ่ะถ้าปรับกลางๆปรับต่ำยังเล่นได้นะครับ ถ้า FreeFire ก็แนะนำเล่นราบรื่นหรือมาตรฐานนะครับ ยังพอเล่นได้อยู่นะครับคือปรับสุดมันเล่นได้อยู่นะ อาจจะตาหนึ่งสองตาแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเล่นนานๆเครื่องร้อน มันจะมีอาการแหลกกระตุกประมาณหนึ่งนะครับ ค่อนข้างบ่อยเลยนะครับ ก็เลยไม่ค่อยอยากแนะนำให้ปรับสุดนะครับ ทั้ง ROV แล้วก็ FreeFire หรือ PUBG ก็เหมือนกันนะครับ PUBG ผมไปลอง test ก็เล่นได้ลื่นอยู่นะครับ แล้วก็ตอนนี้แบตเตอรี่เหลืออยู่ 63% นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ไว้ให้นะครับ ผมเล่นอยู่ 2 ตานะครับ แล้วก็ผมไปลองเล่นมาก่อนหน้าอยู่แล้วนะครับผม ความร้อนเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับ บอกเลยค่อนข้างร้อนมากนะครับ ซึ่งก็ขออภัยด้วยผมไม่มีเครื่องวัดนะครับ ผมไม่ได้ซื้อเครื่องวัดมาวัดให้ดู ความรู้สึกของมือบางคนมันก็ไม่เหมือนกันอยู่ดี ต่อให้บอกว่าเลขค่าความร้อนมันเท่านั้นเท่านี้นะครับ แต่ก็บอกว่ามันร้อนแต่มันก็จับเล่นได้นะครับ ซื้อเคสมาใส่ก็เล่นได้ปกตินะครับ หรือว่าเพื่อนๆน้องๆอ่ะซื้อมาเป็นเครื่องสำรองใช้งานทั่วไปดูหนังเนี่ยบอกเลยว่าคุ้มค่านะครับ 3,000 ถึง 3,900 นะครับ